ต้มอึ่งกันครับมื้อนี้ ได้อึ่งมาบักหลายเลยมื้อนี้ มาเด้อพี่น้อง เอาอึ่งไปต้มกัน
ต้มน้ำ จักล้างค่าน้ำคาวมันออกครับ แล้วค่อยเอามาต้มใหม่ครับ มันค่อยแซ่บ ต้มแล้วเราก็มาล้างน้ำออกครับ มันจะได้บ่คาว ครับ เราต้มแล้วเราก็มาล้างน้ำออก เมียกมันออกนะครับ สิได้บ่คาว สิมีคราบ นี่ครับ มันมีคราบขาวๆ มัน เราก็มาต้มล้างออก มันค่อยสิแซ่บ ไข่ แค่นั้นล่ะ นี่ครับ หลังจากเราต้มเสร็จ เราล้างเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ กับบรรยากาศฝนตก กำลังสิต้มอึ่งพอดีครับ ไปต้มกันครับผม ครับ ต้มอึ่งครับ ใส่ลงไปนะ เราล้างเสร็จเราก็มาต้มใหม่ มันค่อยแซ่บ ค่อยบ่คาว หลายคัก อึ่งไข่
อึ่งไข่
ครับ ต้มอึ่งครับ มื้อนี้ใส่ใบบักขามอ่อน นี่ อึ่งไข่ครับ ตัวใหญ่เลย ไข่เต็มท้องครับนะ ต้มอึ่งครับผม ใส่ใบบักขาม สมการรอคอยครับ อึ่งไข่ครับ นี่คืออะไรครับ อึ่งไข่ครับมื้อนี้ บรรยากาศฝนตกครับ ฝนตกในบ้าน ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับช่องวิสรรพาขมนะครับ นี่ได้เมนูต้มอึ่งนะครับ ต้มอึ่งไข่ครับมื้อนี้ ไข่ใหญ่ๆ เลยมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ มาแซ่บๆ นำกันครับผม นี่บรรยากาศฝนตกพร้อม ต้มเสร็จฝนตกจ้อย ชิมน้ำมั้ย ข้าวเหนียว กินเบิดนี่ก็บวมพอดีแหละ ลองคำแรกนะ ข้าวใหญ่ๆ กิน แซ่บ ขึ้นใหม่เต็มมือเลย ลองของมักอีกเบิ่ง บอระเพ็ดกินกับอะไรก็อร่อยนะ จัดเลย เนี่ย ขนาดตัวน้อยๆ ยังไข่ได้นะ ฝนตกจะเสียงดังแน่นะครับ ฝนตก ขึ้นไปอีกครับ มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน แซ่บอีหลี กับบรรยากาศฝนตกครับ ฝนกะสาดครับบัดนี้ โอ้ ตาย ฝนสาด ต่อได้อีกบ่เนี่ย ไปอีกจักคำครับ ฝนสาดแล้ว คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวิสรรพาขมนะครับ ฝนสาดครับนี่ เปียกไปเลยเนี่ย ครับ สวัสดีครับ